สวัสดีครับ มื้อนี้ ช่องฮักนะศรีสะเกษนะครับ ไปหลังจากที่เราไปใส่เบ็ดมานะครับ ก็ได้ปลามาได้ปลาค่อนะครับ แล้วก็ปลาไหล มื้อนี้สิผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ เป็นสูตรที่ พ่อนะครับสอนมานะครับมื้อนี้
Wow.
สูตรพ่อสอนมาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมสิบอกขั้นตอนนะครับ บอกขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับ อันดับแรกนะครับ เป็น เครื่องนะครับนี่เครื่อง อาจจะมีข่านี่เป็นข่าเหลืองนะครับบ่แม่นข่าที่ซื้อในตลาดทั่วไปนะครับ เป็นข่าเหลือง ครับผม แล้วก็พริก พริกสดมื้อนี้สิใส่พริกสดนะครับพริกสดในการที่เราสิไปเฮ็ดกับข้าวนะครับ เราต้องเอาไปล้างก่อนนะครับ ล้างน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าในพริกสดเนี่ย เขาสิมีเขาสิฉีดยาฆ่าแมลงอยู่แล้วครับผม อ่าเพราะฉะนั้นเราก่อนที่เราสิเฮ็ดอาหารนะครับ กินกันนะครับเราต้อง อ่า ไปล้างน้ำก่อนนะครับล้างน้ำก่อนค่อยสิมาเฮ็ดกับข้าวได้นะครับ เป็นความรู้ครับผมนี่ความรู้ พ่อสอนมาครับพ่อสอนมาสูตรพ่อ แล้วก็มีกระเทียมมีตะไคร้นะครับแล้วสิตำเครื่องก่อนนะครับผม นี่นะครับ พริกแกงใต้ครับ พ่อ มักสิใช้เวลาเฮ็ดกับข้าวนะครับ พ่อมักสิใช้เครื่องแกงใต้นะครับเพราะว่า อ่า มีขมิ้นนะครับบ้านผมเนี่ย ศรีสะเกษเนี่ย สิใส่ขมิ้น อ่านะครับ มีขมิ้นเหลืองๆสิเฮ็ดให้ กับข้าวเนี่ย น่ากินนะครับผมแล้วก็ขมิ้นนี่คือสมุนไพรที่ดับคาวได้ดีที่สุดนะครับ อ่าคลิปที่ผ่านมาผมก็ ใส่ขมิ้นนะครับผม นี่ครับหน้าตา อ่าเครื่องพริกแกงตำเองนะครับบวกกับ อ่าเครื่องพริก พริกแกงใต้นะครับผมพริกแกงใต้ ลองเบิ่งครับสูตรสูตรนี้ครับสูตรพ่อ ลองไปเฮ็ดได้ครับผม นี่นะครับปลาไหลปลาไหลที่ใส่เบ็ด ได้มานะครับ อ่าตัวเดียวนะครับพี่น้องนี่ตัวเดียว ตัวเดียวเกือบเต็มถ้วยนะครับ ตัวใหญ่ครับ อ่าแล้วก็สูตรของพ่อผมนะครับในการผัดเผ็ดปลาไหลเนี่ย แกจะเอาปลาไหลเนี่ยไปทอดก่อนครับพี่น้อง ไปทอดก่อน ให้มันเบิ่งประมาณว่า น่ากินจักนิดนึงนะครับให้มันเหลืองๆอ่าครับผมแล้วก็เป็นการ เป็นการดับคาวไปในตัวครับการทอดนะครับผม แล้วจีทอดแล้วครับผม ผัดเครื่องครับผมผัดให้หอมเลย อืมยังหอมเลยครับ ใส่ปลาไหลครับทีนี้ทอดเรียบร้อยแล้วครับผมปลาไหล ผัดในเข่าเครื่องนิดนึงครับ เติมน้ำล้างครก เป็นไงครับสีสัน น่ากินนะครับขมิ้นเหลืองๆทอดปลาไหลเหลืองๆ สีสันมันจะ สดใสน่ากินครับผม ปรุงครับ น้ำมันหอย นี่ครับ ขาดไม่ได้ จังไดก็ต้องใส่ครับใส่คือเก่าครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผู้เฒ่าพาว่า น้ำปลาครับ สิบ่ใส่น้ำตาลนะครับสิบ่ใส่น้ำตาล ผมเฮ็ดกับข้าวผมบ่เคยใส่น้ำตาลนะครับ สูตรดั้งเดิมโบราณโบราณโบราณเลยล่ะครับเฮ็ดกับข้าวบ้านผมบ่ใส่น้ำตาลครับ ใส่ผักครับที่นี่ใส่ใบยี่หร่าด้วยครับมื้อนี้ใบยี่หร่าได้กลิ่นหอมแล้วก็มีความร้อนแรงในตัวอยู่แล้วนะครับใบยี่หร่านะครับ มักน้อยก็ใส่น้อยครับ มักหลายก็จัดรสจัดจ้านไปเลยครับผม ใบมะกรูดครับ นี่ครับ วิธีฉีกใบมะกรูดนะครับ ฉีกเข้าบ่ใส่ก้านมันครับ ฉีกนะครับ ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างครับ เพิ่งปลดล็อกมาสดๆร้อนๆครับ ใส่ลงไป ได้พริกไทยอ่อนมานำครับพริกไทยอ่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม อืมยังหอมเลยครับ หอมใบยี่หร่าหอมเครื่อง สมุนไพรครับ เสร็จแล้วครับผมผัดเผ็ดปลาไหล สูตรพ่อครับ สูตรศรีสะเกษสูตรพ่อแล้วที่จัดใส่จานให้เบิ่งครับผมนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดปลาไหล สูตรพ่อครับ สูตรจากศรีสะเกษนะครับผมรสชาติครับโอเคครับเป็นไงครับสีสันหน้าตา เหลืองงามครับผม เหลืองงามเป็นตากินครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบ ขอจบแค่นี้นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์ Subscribe ช่องฮักนะศรีสะเกษนะครับผม อ่า มื้อหน้านะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดกับข้าวเมนูแบบบ้านๆจั่งซี้นะครับ ให้เบิ่งอีกนะครับมื้อนี้ไปก่อนนะครับผม หิวแล้วครับกินข้าวก่อน สวัสดีครับ